สวัสดีตอนเช้าค่ะ เรามาดูมะหลอดกันนะคะ มะหลอดออกดกมากๆเลยค่ะ ดกตั้งแต่ดอกตอนแรก ดอกไม่ร่วงเลยค่ะ ถือว่าสุดยอดมากนะคะ ตอนนี้ตี 5กว่าแล้วสว่างละ วันนี้ตื่นตี 4กว่า ตี 4ประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะคะ เต็มเลยค่ะมะหลอด นี่นะคะ ตั้งแต่ข้างล่างเลยค่ะ หญ้าก็ขึ้นไวมาก ตัดไม่นานมาเท่าไหร่นี่เอง ได้ยินเสียงนกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ เนี่ย ค่ะ โอเคนะ ค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ